รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
เมื่อการรอคอยที่ยาวนานเดินทางมาถึงวันสิ้นสุด พวกเขาพร้อมแล้ว เร่งวันเร่งคืน เพื่อรอต้อนรับพวกคุณทุกคน คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะกลับมาเยือนเราอีกครั้ง กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันที่แฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยตั้งตารอคอย กับงานบางแสนกลางปีครั้งที่ 14 เทศกาลความเร็วครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ที่เนรมิตชายหาดบางแสนให้เป็นสนามแข่งขันรถยนต์ในรูปแบบ street circuit พร้อมแล้วสำหรับเกมดวลความเร็วแห่งปี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคม 2565 นี้
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา 3RD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CND5MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S-Care 3RD รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ประธานเปิดการฝึกทบทวนข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการที่ปฏิบัติหน้าที่กองร้อยควบคุมฝูงชนประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ที่สนามฟุตซอลสถานีตำรวจภูธรบางปูตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการพันตำรวจตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกทบทวนข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่กองร้อยควบคุมฝูงชนซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลการชุมนุมสาธารณะประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการโดยมีพันตำรวจเอกธีระเถรพัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการกล่าวรายงานพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพิสิทธิ์จันทรสุวรรณผู้กำกับสภ.บางปูพันตำรวจเอกวิโรจน์ตัดโสผู้กำกับสภ.บางพลีข้าราชการตำรวจภูธรภาค 1และข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อนุมัติให้ปรับรูปแบบการจัดกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนและให้ทุกหน่วยดำเนินการฝึกทบทวนข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่กองร้อยควบคุมฝูงชนซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลการชุมนุมสาธารณะประจำปีงบประมาณ 2565 ให้เป็นไปตามรูปแบบยุทธวิธีตำรวจและการดูแลการชุมนุมสาธารณะโดยกำชับการฝึกยุทธวิธีพื้นฐานการใช้อุปกรณ์เครื่องมือควบคุมฝูงชนการฝึกปฏิบัติรูปแบบคู่ตำรวจแบบทีมและให้กำหนดสถานการณ์สนับสนุนตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแต่ละพื้นที่ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการจึงได้จัดให้มีการฝึกทบทวนข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่กองร้อยควบคุมฝูงชนซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลการชุมนุมสาธารณะของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการขึ้นในวันนี้จำนวน2กองร้อยรวมจำนวนทั้งสิ้น 340 นาย และในการฝึกอบรมครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนวิทยากรที่มีประสบการณ์ความรู้ความสามารถจากตำรวจภูธรภาค 1 มาทำการฝึกทบทวนให้กองร้อยควบคุมฝูงชน สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ถูกต้องตามยุทธวิธีตำรวจ และการดูแลการชุมนุมสาธารณะ ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนด
มันจะมีคนที่ไม่กล้าคือพวกสีเทากับเด็กๆ ที่มันเล่นเพราะมันขึ้นมาบนตกไปแล้วมันกัดตีไป
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
เมื่อการรอคอยที่ยาวนานเดินทางมาถึงวันสิ้นสุด พวกเขาพร้อมแล้ว เร่งวันเร่งคืน เพื่อรอต้อนรับพวกคุณทุกคน คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะกลับมาเยือนเราอีกครั้ง กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันที่แฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยตั้งตารอคอย กับงานบางแสนกลางปีครั้งที่ 14 เทศกาลความเร็วครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ที่เนรมิตชายหาดบางแสนให้เป็นสนามแข่งขันรถยนต์ในรูปแบบ street circuit พร้อมแล้วสำหรับเกมดวลความเร็วแห่งปี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคม 2565 นี้
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร SCare TRD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น